ดร.ไอสูรย์ปิยธร จุฑาธรรม รองผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2505 มีบุตรธิดาสองคน นายนนทิติ จุฑาธรรม และนายปิยรัตน์ จุฑาธรรม ด้านการศึกษา จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จากโรงเรียนรัตโนภาส 2 ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต เอกเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษา จากวิทยาลัยครูนครราชสีมา ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ระดับปริญญาเอก ศึกษาศาสตรดุษฎีบัณฑิต สาขาการศึกษาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยวงษ์ชวลิตกุล ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อพุทธศักราช 2524 ตำแหน่งครูสามัญ จนมาถึงวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนจระเข้หินสังฆกิจวิทยา